แล้วก็สู้ไปเรื่อยๆ มันมี critical ด้วย สีม่วงน่าจะเป็น critical สูงสุด ได้เงินมา ได้ดาบมาด้วยฮะ เปลี่ยนจากดาบไม้กลายมาเป็นดาบไม้คูณ 1 ดาบใหม่เมื่อกี้ Stone Sword คูณ 3 นะฮะ อ่ะ ใส่ไปเรียบร้อย สี่ไม่ลดไม่คูณ แสดงว่าคูณตอนฝึก บวกทีละ 4 คราวนี้ โอเคครับ บวกมา 3 อ่ะ ระบบก็ประมาณนี้ ขวามือมี UGC ด้วยฮะ เป็นดาบ UGC ให้เรา spin เหรอ 1 นาทีได้หนึ่ง spin วันนี้เร็วมากเลย ดาบ drop จากศัตรูนะฮะ แล้วก็มาฝึกตรงนี้ ส่วนสัตว์เลี้ยงนั้นก็ต้องเปิดตู้ ใช้เหรียญ เริ่มต้นที่ 400 เปิดมาสิ อ่ะ เราได้ uncommon คูณ 2 ดาบ
พอยัง อิ่มยัง อิ่มยังเนี่ย ยังไม่อิ่มอีกเหรอ ทั้งวันเลยนะ เนี่ย
แม่
อะไรโผล่
แม่ แม่ดูนี่นะ แม่ดูนะ ดู แม่
ไปร่วง ไปร่วง
ตั้งแต่ปืนสีฟ้า
ออโต้ตดปะเนี่ย เหม็นตดตดยังไงวะ
ไม่เอาแหละตด
กินแล้วก็อึใช่ไหม กินแล้วอึไหม
ไม่เอาแหละตด
ขำ
แม่แหละตด
ใคร
แม่
อุ้ย โดนแม่เลย
อันนี้พ่อ ส่วนนี้ผมพ่อ อันนี้ผมแม่ เอา
อ่ะ แล้วยาวๆ มันคืออะไรอ่ะ
ยาวๆ มันคือหำพ่อ แม่ อันนี้พ่อ ส่วนนี้ผมพ่อ อันนี้ผมแม่ เอา
อ่ะ แล้วยาวๆ มันคืออะไรอ่ะ
ยาวๆ มันคือหำพ่อ
ผู้ชมคิดว่าฉากนี้ตลกใช่ไหม ถึงแล้ว เอาตัวนี้แหละค่ะป้า
โอ้ย ขอคำหนึ่ง
โอ้ย โอ้โห ลูกฉัน ขอโทษนะคะ ขอโทษ
หรือว่าเหลี่ยมจัดอะคุณแม่ ไม่ทำอย่างนี้แล้วจะได้กินเหรอ
เอาตัวนี้ล่ะค่ะป้า
โอ้
ครับเนี้ยมีโมเมนต์
Culpa se eu pegar seu namorado. Foi ele que falou que era descompromissado. E todo mundo sabe que eu gosto de dotado.
ไม่ต้องแดก ไม่ต้องแดก
ถ้าเฮ็ดให้ข่อยหัวได้ เอาไปเลย 30 เหรียญ
ผลไม้หยังที่โรนัลโดมักกิน
บ่ฮู้
บักนาว เพราะว่ามันมีวิตามิน สู้
เฮ้ย เอ้ย แตก เออ เฮ้ย
เฮ้ย เจ้าหัว
บ่ ข้อยบ่ได้หัว
เจ้าหัวเมื่อกี้
มีหลักฐานเหรอ
มีในโทรศัพท์เจ้า
บ่ บ่ให้เบิ่ง ถ้าเฮ็ดให้ข่อยหัวได้ เอาไปเลย 30 เหรียญ
อันนั้นของแม่น่ะ ของแม่ กินไปไม่เหลือให้แม่เลย ดูดิ หมดอันเลย แย่งของแม่หมดเลย อิ่มยัง
เอาไข่เจียวดีกว่า
พอแล้วนะ เดี๋ยวอ้วก นะ กินน้ำ เอานั้นมาให้แม่ โต้ เอานั้นให้แม่กิน เดี๋ยวเหอะ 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 มา เออ พอแล้วลูก เดี๋ยวท้องแตก ตุงไปหมดแล้วนะ อะไรอยู่ในนั้นน่ะ น่ะ อะไรอยู่ในนั้นน่ะ ออโต้ อะไรอยู่ในนั้นน่ะ พุง
คนเชื่อไหมครับว่าเกราะ
มา
เนี่ยไม่ใช่เกราะที่
ให้แม่กินมั่งออโต้ เดี๋ยวก็อ้วก
จะตอบว่างั้นก็เป็นเกราะ Netherite Enchant ใช่ไหมล่ะ
นะ
ก็ต้องขอบอก
อย่าเพิ่งแม่
นะครับ เพราะนอกจากการที่จะหา Netherite แล้วมันก็ยากมากๆ
ดีๆ